Daodexinxi ใจถามเต้าตอบ บทที่ ยี่สิบ ความรู้อันล้ำลึกทำให้จิตใจไร้กังวล ความรู้อันล้ำลึกทำให้จิตใจไร้กังวล ระหว่างนอบน้อมและหยิ่งยโสต่างกันเพียงใด ระหว่างดีงามและชั่วร้ายต่างกันเพียงใด สิ่งที่ผู้คนหวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นก็ไม่ได้ เรื่องเหลวไหลเลื่อนลอย มักจะไม่มีบรรทัดฐาน ผู้คนต่างปิติเริงร่า คล้ายกำลังร่วมงานเลี้ยงฉลอง เหมือนอยู่บนหอคอย ชื่นชมทิวทัศน์ยามฤดูใบไม้ผลิ แต่ข้ากลับอยู่ลำพังอย่างสงบ ไม่ร่วมยินดียินร้าย ข้าใส่ซื่อบริสุทธิ์ เหมือนดั่งทารกที่ไร้เดียงสา ข้าอยู่อย่างสมถะ ไม่ผูกพัน เหมือนผู้พเนจรเร่ร่อน ไม่มีแหล่งพัก ผู้คนต่างมีสมบัติเหลือเฟือ แต่ข้ากลับขัดสน ข้าช่างมีจิตโง่เขลาเช่นนี้แล ผู้คนต่างรอบรู้และเข้าใจ แต่ข้ากลับสับสนเลอะเลือน ผู้คนต่างฉลาดหลักแหลม แต่ข้ากลับซื่อสัตย์จริงใจ ล่องลอยไปเหมือนคลื่นทะเล ล่องลอยไปเหมือนลมพัดโหมโดยไร้จุดหมาย ผู้คนต่างมีผลงาน แต่ข้ากลับดื้อรั้นโง่งม ลำพังข้าผิดแผกแตกต่างจากผู้คน เพียงเพราะพึ่งพิงมารดา ผู้หล่อเลี้ยงฟูมฟักสรรพสิ่ง ใจถามเต้าตอบ หนึ่ง ความรู้อันล้ำลึกทำให้จิตใจไร้กังวล ความหมายที่แท้จริงคือ การวางเป้าหมายและปรับทิศทางของชีวิตได้อย่างถูกต้อง เมื่อปฏิบัติสำเร็จแล้ว ทำดีที่สุดแล้ว และทำได้อย่างช่ำชองแล้ว ชีวิตจึงปราศจากความทุกข์กังวลใดๆทั้งสิ้น ดังนั้น ชีวิตจึงบรรลุสู่สภาวธรรม แห่งความผาสุกและอิสระเสรี สอง เราจะต้องมีจิตแห่งความเคารพยำเกรง ผู้ปรีชาสามารถจะไม่แพร่งพรายความสามารถของตน แต่ผู้ที่คิดว่าตนฉลาดหลักแหลม กลับถูกผู้คนรังเกียจเหยียดหยาม และสิ่งที่ผู้คนหวาดหวั่น เราจะไม่หวั่นก็ไม่ได้ สาม คนส่วนใหญ่มักใฝ่หาแสงสีเสียง ดูเหมือนผู้สูงศักดิ์ แต่ผู้ฝึกฝนที่แท้จริง ดูเป็นคนธรรมดาสามัญ ภายในของเขาเปี่ยมด้วยจิตแห่งสากลโลก ที่แบกรับภารกิจอันใหญ่หลวง สร้างความปรองดองสมานฉันท์ และสร้างผลประโยชน์แก่ส่วนรวมอยู่เสมอ สี่ กลไกของมนุษย์มีความละเอียดซับซ้อนมาก คือผลผลิตของชีววิทยาที่ขับเคลื่อนอย่างอัตโนมัติ เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งผาสุกที่มนุษย์ต้องการอยู่ภายในจิตของเรา เมื่อทำความรู้จักและหล่อเลี้ยงให้เติบใหญ่ ไม่ช้าก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ เราไม่มีเวลาพอที่จะผลาญชีวิตตนเองไปเปล่าๆ ดังนั้นขอให้เราโอบกอดจิตดั้งเดิม ที่ซื่อสัตย์จริงใจไปบริหารชีวิตตนเองเถิด สิ่งที่เหมาะสมกับตนเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ห้า ความบริสุทธิ์เรียบง่าย คือสภาวะธรรมที่สูงสุดของชีวิต ความคิดที่บริสุทธิ์เรียบง่าย และกระตือรือร้น สามารถรวบรวมพลังลมปราณ พลังแห่งเทพ และพลังชีวิตเป็นหนึ่งเดียว คนมากมายไม่สามารถรวมกายและใจเป็นหนึ่งได้ เหตุเพราะไม่รู้ว่าต้นทานแห่งความคิดมีความลุ่มลึกเพียงใด และสามารถผลักดันพลังอันมหาศาลออกไปได้มากมายขนาดไหน หก ชีวิตดำรงอยู่ได้ด้วยความรัก ความผาสุก ไม่จำเป็นต้องมาจากความร่ำรวย มั่งคั่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ หรืออำนาจบารมี ออกแบบชะตาชีวิตด้วยตนเองเถิด ชะตาชีวิตเกิดขึ้นจากเค้าโครงของความคิดหลายรูปแบบที่ถูกหล่อหลอมไว้ ดังนั้นโลกของจิตภายในล้วนเต็มไปด้วยความคึกคัก มีชีวิตชีวา ชั่วนิรันดร์ เจ็ด ผู้มีสติปัญญาย่อมปรับตัวให้เข้ากับโลกใบนี้ ผู้ที่ไร้สติปัญญากลับเรียกร้องให้โลกปรับตัวให้เข้ากับเขา สร้างผลประโยชน์ให้ผู้อื่นเป็นอันเพียงพอแล้ว ผู้บรรลุการฝึกฝนหลอมหล่อล้วนทำตนเสมือนเป็นผู้โง่เขลาเสมอ แปด เต้ายิ่งใหญ่มักสำแดงตนโดยผ่านการกระทำที่สำเร็จลุล่วงของปัจเจกบุคคล การมีพลังจิตแรงกล้ามากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการรับรู้และการปฏิบัติที่สำเร็จลุล่วงมากน้อยเพียงนั้น มนุษย์หากใส่ใจแต่ลาภยศเงินทอง หรือจารีตประเพณีที่เปลือกนอก สุดท้ายเต้าและคุณธรรมจะสลายหายไป จิตที่รกร้างไร้สาระเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด จิตที่รกร้างไร้สาระทำให้ชีวิตบิดเบือนผิดพลาด ขอให้รักความสงบสุข รักประเทศชาติ รักบิดามารดา เคารพยำเกรงต่อสรรพสิ่งทั่วหล้า รวมถึงผู้คนและเรื่องราว ให้ชีวิตที่สื่อเชื่อมรากแห่งความรัก ได้เจริญเติบใหญ่อย่างไร้ขีดจำกัด รักคือพลังของเรา เก้า ในการสนทนากับเต้า เราจะต้องเตรียมสามปัจจัยดังนี้ หนึ่ง การวางตน พึงต้องมีจิตเรียบง่าย และกว้างใหญ่ดั่งมหาสมุทร และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สอง เมื่อที่ใดมีข้อบกพร่อง ย่อมสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงได้ สาม เมื่อเรามายังโลกใบนี้ ควรต้องมีจิตสำนึกในการแบกรับภาระหน้าที่ของมวลมนุษย์ที่ต้องร่วมชะตาเดียวกัน เมื่อทุกคนได้ดีจึงสื่อเชื่อมกับต้นทานแห่งความผาสุกได้อย่างแท้จริง สิบ คุณธรรมหนาแน่น ผลักดันให้เราเดินอยู่บนวงโคจรของชะตาที่ดี เราจะพบว่าคนรอบข้างเริ่มนำโอกาสใหม่มาให้เราอย่างไม่ขาดสาย